สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะ ที่ Star UK'podcast นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเมาท์มอยกันอีกเช่นเคยนะคะ topic ในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องเล่าเมียฝรั่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่เมียฝรั่งจบป.ตรีไม่ทำงานเพราะเห็นแก่หน้าผัวนะคะ จริงๆแล้ว มีนะคะแบบนี้มีจริงๆนะฝรั่งฝรั่งบางคนเขาก็ไม่อยากให้เมียไปทำงานที่แบบว่าทำความสะอาดหรือว่าทำงานตามร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราไม่ได้บอกว่ามีทุกคนนะคะ คือเขาอาจจะพาดหัวข้อแรงไปนิดนึงนะคะ แต่จริงๆถามว่าความเป็นจริงมีไหมมีแน่นอนค่ะ แต่หลายคนไม่กล้ายอมรับแล้วหลายคนก็ไม่กล้าที่จะบอกว่า แบบ คือคือ คือคนไทยอ่ะเวลามองอะไรก็จะแบบต้อง ถ้าเธอพูดแรงไปอันเนี้ยคือคือไม่ไม่ได้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงคือพี่เขาอาจจะเป็นคนที่กล้าออกมาพูดในสิ่งที่เขาได้ยินอะไรมาจากสามีก็ได้นะคะ อันเนี้ยก็ คือบางคนอาจจะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมียฝรั่งเขาอาจจะไม่ได้มีผัวรวยแล้วเขาอาจจะต้องทำงานแล้วไม่ว่าจะเป็นงานไหนจะเป็นงานต่ำงานสูงงานอะไรมันก็คืองานแล้วทำมาแล้วก็ได้เงินนะคะแต่ถามว่าฝรั่งประเภทที่แบบว่าไม่อยากให้คุณภรรยาไปทำงานแบบ เป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าเป็นคนล้างจานหรือว่าไปกวาดถูอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดโน่นนี่นั่นอะ มีไหมมันมีแน่นอนนะคะ เพราะว่าบางคนคิดว่าเขาทำงานได้สตาร์เคยมีคนที่เขารู้จักอ่ะเขาให้ใช้เดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสาม แสนบาทนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้สามีไม่ได้อยากให้ภรรยาเขาออกไปทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่พูดคนที่บอกว่าจบป.ตรีเนี่ยเขาเขาที่คนที่เขาออกมาพูดอ่ะเขาก็อาจจะเป็นอยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะน้อยมากๆนะคะสำหรับคนที่ มีมีสามีที่ support ได้เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะบางคนส่วนมากก็ต้องทำงานช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ช่วยเหลือกันนั่นเองนะคะ ถามว่าทำไมสไตล์อยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ เอ่อ มันไม่ค่อยมีใครกล้าพูดต่อมีแต่พอมีคนออกมาพูดคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นว่า เฮ้ย ดูถูกคนไทย ดูถูกผู้หญิงหญิงไทยคนที่เขาทำงานเหมือนแบบทำงานชั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้หมายความว่าเขาทำงานชั้นต่ำหรือชั้นสูง แต่ความอาจจะว่าเขาใช้คำพูดไม่ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะเพราะเห็นแก่หน้าผัวเออ อันนี้ก็เป็นคำที่ค่อนข้างแรงไปนิดนึงนะสำหรับสตาร์เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นจากหลายๆคนจากหลายๆเมียฝรั่งนะคะ ว่าเขา มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะคะ กับเมียฝรั่งคนที่เขาแบบต้องทำงานที่ไม่ได้แบบว่าอาจจะจบป.ตรีหรือไม่จบป.ตรีเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันนะคะ มาฟังกันความคิดเห็นบางส่วนว่าเขารู้สึกยังไงกับคลิปที่ออกมานะคะ เดี๋ยวสตาร์จะมาใส่ความคิดเห็นของสตาร์ไปนะคะ เมื่อกี้ก็ใส่ไปแล้ว สองสาม นาทีนะคะ แต่เรามาฟังคนอื่นกันบ้างนะคะ
ไม่ทำงานเพราะเห็นแก่หน้าผัวนะคะ ชื่อคลิปประมาณนี้แต่ว่าคิดว่าตอนนี้เขาได้ลบคลิปนี้ออกไปแล้วนะคะ ก็
เรื่องนี้มันแบบนานมากแล้ว ตั้ง ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ลบ ได้ลบออกไปแล้วแหละ สตาร์เชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่ากระแสมันกระหน่ำมาแรงมากๆนะคะ คนที่โดนก็อาจจะแบบรับไม่ทัน ตั้งตัวไม่ทัน แล้วก็ <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องตัดสินใจออกมาขอโทษ แล้วก็ลบคลิปอะเนาะ ในความรู้สึกคือเรื่องมันผ่านมานานมากแล้ว
เขาบอกว่าสามีเขาไม่อยากให้ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟไม่อยาก